ทำอะไรจ๊ะ ยังอยู่ในชุดนอนอยู่เลยจ้า
ทำ ทำขนมเบื้อง แต่ดูขนมเบื้องแบบใหม่
ทำขนมเบื้อง
ทำเหมือนเดิมแต่ตอนนั้นทำลาวาเดี๋ยวแม่มาดูใกล้ๆแล้วจับมาข้างหน้า
อ่า อ่าอ่ามาข้างหน้านะ
นี่มีโอชีแล้วก็บีบได้ดูอันนี้ก็บีบได้
แล้วแล้วปุณวิทย์ไปไหนคะวันนี้
แล้วแม่จ๋าดูมีตกแต่งด้วย
อ่า มีตกแต่งอีก
แล้วก็ต้อง
โอ้วันนี้จัดร้านน่ารับประทานมากเลยค่ะแม่ค้า
นะ ไม่ใช้มือ
ไม่ใช้มืออ่ะวันนี้
ใช้มือแล้ว
ใช้เท้าทำเอ้ยไม่ใช่ ใช้อะไรทำล่ะจ๊ะ
นี่ไงแม่จ๋าดู นะ นี่ได้
ว้าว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 
แล้วก็ตักได้
แล้วปุณวิทย์ไปไหนจ๊ะวันนี้
ผมจะไปเก็บดอกไม้สีเหลืองให้หนูด้วย
อ่า เราไปดูซิว่าปุณวิทย์อยู่ไหน
แป๊ะนะ
โอ้มีดอกไม้เด็กเก็บด้วย มีป้อแป๊ะไหม
นี่
วาย
ยาใส่น้ำ
อ่า
วาง
หุย
วะ
แป๊ะไหม
นะ เอา
แป๊ะไหม <laughs> โอ้ย
เดี๋ยวรอก่อนรอก่อน
มันต้องรอนานอย่างนั้นเลยเหรอ
เดี๋ยววิแป๊ะแล้ว
อ่าแป๊ะแล้วไปไปดูนี่ว่าน้องไปไหนแล้ว
อ้าวน้องขึ้นไป
เตอไปไหน
น้องขึ้นไป
ระวังลื่นนะครับ
โอ้ยลืม
ขึ้นบ้านไม่ไม่ถอดรองเท้าระวังลื่นนะ
ปืดแล้ว เอาไปเก็บกันไป
ไปไหนมาเตอไปไหนมา
เก็บเก็บดีกว่ากว่า อาจจะไปเก็บรอพี่นะเดี๋ยวพี่จะไปทำรอจะมาเก็บนะ ถ้าน้องเก็บแล้วหนูจะเอามาให้น้องใส่นี่เลย
โอเค อ่ะ พี่อุ้มทำเลย วันนี้พี่อุ้มมีอะไรขายบ้าง
วันนี้วันนั้นจัดร้านตรงข้างหน้านู้นแต่วันนี้จัดร้านตรงนี้ แล้วก็มีเพิ่มด้วยมีตรงนี้ ตรงนี้ อันนี้ปิดร้าน
โอ้วันนี้ร้านพี่อุ้มใหญ่ แสดงว่าขายดีจนจนร้านใหญ่ขึ้นเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่
อือหือขายดีเป็นเทน้ำเทท่า
ขายดีค่ะ ขายขายกินคนเดียว
โอ้โห อะอะไรล่ะ อะไรล่ะ
ถ้ากินคนเดียวอร่อยต้นไม้
เออ มีมีดอกไม้ให้พี่ด้วยเหรอ
จะมาเทพี่หน่อย
โอ้โหได้เยอะเลยเทพี่หน่อย
มาเทแล้วเราจะไปเก็บให้พี่นะ
พี่จะไปตกแต่งหน้าขนมเบื้อง
อีกเก็บอีกจะเอามาวางเลย วางพี่หน่อย
เราไปดูเด็กๆเก็บดอกไม้กันอีกรอบหนึ่งดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเออ
มีดอกอะไรบ้างเนี่ย
ดอกนี้ ที่มันเป่าได้
โอ้ระวังเข้าจาน
เป่าไป ไปเก็บแล้ว
สนุกกันไหมเด็กๆสองคนเนี่ย วันนี้เขาเล่นขายของกันนะสองคนนี้เขาเล่นขายของกันนะน้องอุ้มน้องเติร์ด
เสร็จแล้ว
ป่าพี่อุ้มเก็บเสร็จแล้วนะได้เยอะป่ะพี่อุ้ม
แน่หนูจะไม่เอาตรงนี้จะทำเป็นแบบนี้
โอ้ได้เยอะด้วย
แม่ดูดู
เติร์ดได้เยอะยัง
แม่ดูหนูเข้าร้านดิแม่มาดู เปิดประตูนะ
ไปตามพี่อุ้มไปดูพี่อุ้มมาเข้าร้าน
ก็อย่างนี้เลย
เฮ้ย อย่างนี้ลูกค้าเห็นก็อือหือ
ก็มันเดินอย่างนี้
จะกล้ากินไหมเนี่ย
เดินเท้าที่ดีเต็ม
ข้ามร้านไปเลย
ข้าม ไม่มีประตูอยู่ฝั่งนี้คือประตู
อืม มาแล้วน้องเติร์นมาแล้วมาเร็ว
ดับ
โอ้ได้ดอกไม้เยอะไหมครับ โอ้ได้เยอะเลยเอาไปพี่อุ้มไปแล้วไปเก็บมาใหม่ให้พี่อุ้มเทพี่อุ้มนะเทเปล่า
พี่
เทพี่เปล่าเอา
อ้าวโอ้แค่เอาของหนูไปด้วย
ให้พี่หน่อยเดียว
นี่ดูเอามาของแม่เห็นไหมเอาของหนูไปอ่ะ
<laughs>
เอาแล้วเอาแล้วหนึ่งชิ้น เอาไหนว่าหนึ่งชิ้นไง
เอ้าเสร็จเสร็จ
หนึ่ง หนึ่งชิ้นแน่นอนเลย
เสร็จเลยทีนี้
ไหนบอกว่าหนึ่งชิ้นหรือหนึ่งถ้วยไปเก็บใหม่เลยจ้า
เสร็จเลย